วันนี้เราพามาลอง TG Sushi Bar นะคะ เป็นร้านเล็กๆที่รสชาติใหญ่โตมากเลยค่ะ เรามาลองหลายรอบแล้วค่ะ อร่อยจริง
แนะนำเป็นราวท้องปลานะเข้ามา
อื
โอ้โหสุดยอด
มโอเค
นี่กินไม่ได้ นี่เข้ามาตัวเล็กครับเล็กที่สุดเลยไซส์นี้ โล2อันนี้ปลานี้ปลาธรรมชาตินะเลี้ยงไม่ได้นะ กินไม่ได้
เอาจังหวะด้วยครับ
เอ็นเก้าอ่ะยินดีครับ จัดให้ฮะ
อาบุริด้วยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะฮะ
อาบุริด้วยได้ไหม
อาบุริอยู่แล้วครับถ้าเป็นตัวเอ็นกาวะผมอาบุริให้อยู่แล้วนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
จะเป็นตัวอาบุริแล้วก็ ราดด้วยซอสของทางร้านฮะอร่อยเลยฮะคำนั้น
ไอ้ตั้มอยู่แม่งกรี๊ดแน่เลย
ทำไม
มันชอบเอ็นกาวะมาก
อ๋อพี่ต้องส่งไปให้มันแบบแชทส่วนตัว เดี๋ยวผมส่งเอง
เนื้อมันเด้ง
วันนี้มีเมลอนเหรอครับ
มีค่ะ
วันนี้มีเมลอน
มีครับมีเนี่ยเนื้อมันเด้งเนี่ยมันปลามันเพิ่งถึงมา
ครับ ครับ
ให้ถ่ายเนื้อปลาก่อน
จิกินบันไดเป็นซาซิมิสักสองที่นะคะลูกค้า เพราะว่าที่หนึ่งมันเป็นสามชิ้น
3 ชิ้น
ลูกค้ามาห้าท่านนะคะ
เนื้อเด้งเลยนะครับเนื้อเด้งเลยนะครับ
ครับ แต่ว่าเอามาที่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอีกที่ให้ไอ้สองคนนั้นมา
หิวแล้ว
พี่รับน้ำอะไรดีคะ
เห็นเนื้อปลาก็หิวแล้ว
นะเดี๋ยวตั้งยั่วไว้สักแป๊บ ตั้งยั่วไว้สักแป๊บ
ลูกค้ารับน้ำอะไรดีคะ
ห้องนี้ไม่มีแบคทีเรียแน่นอนนะปลาเพิ่งดึงมา
ยัง อย่างอาจิมาบ้างเปล่าครับหรือว่าไม่ได้สั่ง
อาจิผม ไม่ได้สั่งเข้ามาผมสั่งเข้ามาแต่ชิมาจิ
อ๋อ
ชิมาก็คือ
มีไหมครับวันนี้
ไม่มีครับไม่มีหมดปลาผมจะเข้าเป็นรอบพี่เหมือนเนี่ยวีคนี้ผมมีจิกินไม่ได้รอบหน้าก็ค่อยลุ้นเอาว่าอะไรเข้ามา
ครับ
ร้านเราจะไม่ฟิกตัวเห็นเนื้อไหมฮะ เด้งเลย
อ๋อแต่จริงๆตรงนี้มันชัด
แล้วเนี่ยอยากเห็นใสๆก็ตรงนี้เลยฮะเห็นไหมฮะ
ครับครับ
อ้าวผมถ่ายใครไปวัดแล้ว
สั่งมาแค่ฮอน
นะ
แค่
พี่เอกอันนี้รู้ไหมครับ
บล็อกด้านหลังนะ
ฮะ ไม่ถ่ายอ่ะผมถ่ายกับจานผมก็พอละ
ฮอน ฮอนมาชูโร อ๋อ
มันไม่ได้เป็นตัวไงมันก็เลยเฉยมันเลยเฉยเฉย
โอ้
อันนี้นะฮะฮากามิเดี๋ยวของพี่ก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ
อืม ชิ้นใหญ่มาก
ก็ตรงนี้จะเป็นชู
มันก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนมันอยู่นะ
เออส่วนที่จะเป็นส่วนที่มีมัน
ตัวนี้ประมาณ80 ถึง 100 โลแหละครับ ดูจากเส้นมัน
อืมค่ะ
80 ถึง 100 กิโล
ครับบอกเรียบร้อยเดี๋ยวมาทุกวันอาทิตย์
บ่อยเลยครับ
ที่ ภูเก็ตเคยเอา
หรือว่ามันติดกลิ่น
อ่าฮะ
ก็เลย
มันก็เลยเสิร์ฟไม่ได้
ลูกค้าเคยเจอแบบ
ไม่เอา
ใช่ ก็ทูน่าเพิ่งเข้า ทูน่ามีสีชมพูกับสีแดง อันนี้เป็น เบอร์รี่นะคะติดมันนิดๆจะ soft นุ่มละลายหวาน
อืมเด้งเลยพี่เด้งเลย
อันนี้เป็นอากามิก็จะฉ่ำแต่ก็ไม่ได้อะไร
เนื้อเด้งเลย
อันนี้จะละลายง่าย
อืม
ฮามาจิ ก็แนะนำ
นี่มาได้ของพี่แกที่เดียวเนาะ
ฮามาจิ เหลือ
นะ
เหลือไม่เยอะแล้วค่ะแล้วก็มีเป็นซอสพอนสึให้นะคะ
อืม
แล้วก็ที่ร้านจะมีอะไรก็จะขายอันนั้น
อืม
ของผมต้องมาให้ทานอย่างเดียวแล้วร้านผมอ่ะ
ของมันจะเป็นแบบ ของสดอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้
นี่ ตรงนี้เดี๋ยวอามูริให้นะครับ
ลูกค้าลองดูลองดูค่ะ แต่
ได้
ก่อนที่จะเสิร์ฟให้เดี๋ยวผมอาบุริให้ที่เดียวนะฮะของพี่แก
ว่าสดแน่นอนใช่ ฮามาจิมันจะ feel แบบสด
พอมาตั้งยั่วเรา
มึงจะเอาเรื่องไหม
ตึง
ว่าอ๋อ
หวานนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เขาลองปลาไหลกับข้าวก่อน
ถ้าจิ้มกับพอนสึใช่ไหมคะมันจะชูรสชาติไปอีกความมันก็จะเด้ง
ลองสักชุดไหม ได้งั้นเอาอันนี้ดิ
หิวแล้ว
ได้
หิวแล้วนะคะทุกคนทุกคนเราหิวแล้ว
ลูกค้าแยกบิลไหมคะหรือว่ารวม
แยกแยก
ได้
เราหิวแล้วทุกคน
เดี๋ยวให้ดูชูโทโร่
จิกบิลไม่ได้ลูกค้าทานเป็นนิกิริก็ได้ค่ะ
ชูโทโร่นี่ครับ
นิกิริก็อร่อยกับข้าวปั้น เลี่ยงเลยใช่ เนื้อมันจะเป็น feel นี้ใช่
ยังไม่ได้เมนูเลย
ได้
ว่าอันนู้นซาซิมิ set today ก็จะได้อันนี้เหมือนกัน
เลือกไม่ถูกแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> เรื่องไม่ถูกเลย
อ๋อมันจะอยู่รวมอยู่ในนั้นใช่ไหม
ปกติเป็นหอยเชลล์
ใช่
เราสั่งแบบรวมไหม
โฮตาเตะก็มีค่ะหวาน
แล้วแต่
หรือว่า
หวานฉ่ำมาก
แล้วแต่เรา
ตอนแรกพี่จะสั่งเป็น set today ไงแต่แกทำไปแล้ว
อ๋อ
แต่คนอื่น
อันนี้แค่โปรเต
ใช่ค่ะอันนี้เป็นที่เล็กค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าสั่งที่เล็กก็ได้ค่ะเพราะว่าในอันนั้นมันมีพอนสึอยู่แล้วซาซิมิเซ็ตทูเดย์
งั้นเอาที่
มีหอย reverse shell ด้วยเอาไหม
เดี๋ยวนะ
หอย
หอยอ่ะคุ้นไอ reverse shell นี่ยิ่งคุ้นเลย
อยากได้แหละ
ถ้าใครอยากจะลองชิมนะคะ ก็แนะนำให้โทรจองกับทางร้านล่วงหน้าก่อน หรือว่าทักไปทางเพจของ ทางร้านก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะสำรองที่นั่ง
เบลลี่
ได้ประมาณ 9 ที่นั่งนะคะ เพราะว่าร้านเขาจะมีช่วงพักเบรกด้วย 2 ช่วง เป็นช่วง
เราจะถ่ายละ
ที่อากาศร้อนๆหน่อยเขาก็จะพัก แล้วก็จะเปิดเป็นรอบๆไปค่ะ
แอดถ่ายไปยังครับ
แนะนำให้ไปลองเลยค่ะร้านนี้อร่อยจริงๆ
ไปยังไปยัง เลิศมาก เออ
ลองดูนะครับ
ขอบคุณครับจริงๆเราจะก๊อปไอ้สองอันบน
ทางร้านจะมีเมนูให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าบางอย่างก็จะหมดไวหน่อย หรือเข้าเป็นช่วง ตามฤดูหรือว่า
เสียดาย การ
นะครับตัวนั้นจะรูดด้วยมือตัวผักหัวไชเท้าข้างหลัง
ตามรอบไปค่ะ
นะครับ ซาซิมิ
ล้างเบียร์
Today
เหมือนพี่จุ๊บเลย
มีฮามาจิสี
วันนั้นพี่จุ๊บเล่นพาล้างเบียร์แล้วก็เบียร์เล็กเบียร์นี้ตามด้วยเบียร์นี้แล้วเบียร์ตบท้ายด้วยเบียร์นี้
จัดเป็นเซตออกมาได้สวยและน่าทานมากเลยค่ะ
อันนี้ของในเมืองไงแต่ถ้าเกิดเป็นของป่าตองจะเป็นสีฟ้า
วิ่งผ่าน
แล้วไปวิ่งผ่านกำมะลากัน
บ้านป่าตองครับ
นานๆสีฟ้าจะเข้ามาในเมืองสักที
อ้าวเหรอ
มีครับเข้ามาวันก่อนแอร์พอร์ตวัดแต่ว่าน้อยมาก
ไม่แน่ใจนะ
ผมเข้าใจว่าสีเหลืองคือวิ่งในเมือง
สีส้มสีเหลืองสีส้ม
สนาม สีส้ม ในเมืองสนามบินส่วนสีฟ้าคือมันวิ่งไปทางกำมะลาป่าตองแล้วไปสุด
ไร
ไม่แน่ใจนะคะพี่
วะ
กันลนหรือไงนะแล้วก็กลับ
แต่ Google มันน่าจะบอกนะคะหนูว่า เดี๋ยว Google จะ
อ๋อ
อยู่ภูเก็ตใช่ไหมครับ
เพราะว่าฝรั่งก็
รอก่อนอยู่ภูเก็ตรอก่อน <laughs> ให้กระบี่ก่อน
ใช้บริการเยอะค่ะ แต่ว่ามันจะผ่านทุกวัน
ชาเอาชาให้พี่หน่อย
ปลาไหลนี้มากี่รอบต้องสั่งทุกรอบเลยนะคะขาดไม่ได้เลย
ทัดกับปลาไหลด้วยป่ะทัด ทัดต้องมานั่งทำงานที่ร้าน
เมื่อกี้มีปลาไหลตัวที่ไม่เด้งอยู่ในตู้สองตัว แต่พอพี่ตาเล็กมาไปหยิบใหม่ มาวอร์มให้ใหม่ โอ้โห
แต่ก่อนพี่อยู่ไอ้คอนโดตรงนี้ไงศุภาลัยไอ้เนี้ยศุภาลัยดาวน์ทาวน์อ่ะ
ครับ
พี่ก็เดินทั่วแถวนี้อยู่แล้วไง อยากซื้ออันนี้อยู่เหมือนกันแต่ตอนแรกราคาลงแล้วกู้ไม่ได้กู้ธนาคาร
อ๋อ
พอกู้ได้ราคาขึ้น ราคามันแบบซื้อบ้านได้ก็เลยซื้อบ้านเออ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดเหลือเดี๋ยวจะว่า
วัยรุ่นเนี้ยก็เล่นหุ้นเยอะมากเลยนะ
อืม
เพราะว่า มันเขาติด iPad กับโน้ตบุ๊กใช่ไหมคะพวกนี้ดูตลอดเวลาเลยค่ะ เรามาทานข้าวที่ร้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เวลา
มันต้องแบบใส่ไก่หนึ่งนิดนึงแล้วก็ไปทอด
กิน แต่ตะกี้ต้องจิ้มจุ่ม information
ปลาตาเดียว
ภาษาไทยปลาตาเดียว
คาเรนี่มีหลายพันธุ์มากมีคาเรหนังฉลามคาเรแบบโอ้
อันนี้ใครสั่งมั่งนอกจากผมเนี่ยผมสั่งสองใช่ป่ะอ๋อนี่สองด้วย
นี่ครับ
หมูสั่ง
อืม
ไอ้ตั้มเล่าให้ฟังแล้วเหรอ
เมื่อคืนกลับห้องตี 3แล้วตื่น7 โมง มากินอาหารเช้าเนี่ยแล้วตั้งแต่ตอนนั้นแหละจนเนี่ยตอนเนี้ย
ก็นอนอีกคืนดิ
เห็นไหม
เออดีกว่าขับอ่ะ
ไอ้บ้างแล้วแต่บางวันถ้าเกิดควบซีรีส์ยาวๆแล้วปื๊ด8 โมงเช้าตื่นอีกที6 โมงเย็น ทีมคาดโทษละ
อ่า
ครับหวานครับ
เดี๋ยวโดนไล่ออก
ลองดูนะครับ
เวลาพี่เข้าไปเล่นก็บ่นโอ้โหแบกไม่ไหวนะครับแบกไม่ไหวนะครับ พี่คนแบกตลอดเลย
ตบท้ายด้วยเลมอนหวานๆที่ทางร้านจัดให้ค่ะ